สัปยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่สิบ อ่าซึ่งจริงๆ part นี้มี สิบจุดห้า เหมือนเป็นตอนพิเศษเล่าความหลังของนาหลานนะครับ แต่มันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลัก เดี๋ยวผมจะหาเวลามาทำนะครับ จักระระดับห้าไม่ผ่าน จักระระดับเจ็ดผ่าน พิธีฉลองอายุครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเสี่ยวเยี่ยน แล้วเจ้าจะผ่านได้ไหมนะ ข้าละสงสัยหลังจากการทดสอบทุกคนจะรู้สึกยังไงกับท่านพี่นะ พี่ชายของข้าทั้งสองก็ต้องออกจากตระกูลหลังจากแพ้พิธีฉลองอายุครบ ในตระกูลนี้มีเพียงเจ้าและท่านพ่อเท่านั้นที่ยอมรับในตัวข้า ข้าเชื่อในตัวท่านพี่เสมอค่ะ เสี่ยวเยี่ยนข้าจะคอยดูว่าหลังจากการจบทดสอบวันนี้แล้วเจ้าจะยังมาอ่านมาคุยกับสุนเอ๋ยหรือไม่ เสี่ยวเหมยระดับจักระระดับแปดขั้นสูง เสี่ยวเหมยเหรอ ยังหยิ่งเหมือนเดิมเลยสินะ แค่ปีเดียวก็สามารถเลื่อนระดับพลังไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แค่ระดับแปดทำเป็นจาพูดใหญ่โต โอ้เสี่ยวอยู่เจ้ายังฝึกวิชาอยู่ที่เจียหนานสินะ พิธีฉลองอายุครบสิบห้าปีเป็นพิธีใหญ่ ข้าย่อมต้องมา ข้าอยากเห็นอดีตอัจฉริยะของตระกูลถูกเตะออกจากสำนัก ข้าจะพลาดได้อย่างไร งั้นข้าว่าเจ้าคงต้องผิดหวังแล้วล่ะ เจ้ายังไม่ยอมรับมันอีกสินะ ข้าจะดูเจ้าจะปากเก่งไปได้อีกสักแค่ไหน เฮ้อ ข้ายังจำเจ้าได้อยู่เลยว่าความผิดพลาดในตอนที่เจ้าอาบน้ำอยู่ มันไม่มีอะไรให้ข้ามองเลยสักอย่าง ที่เจ้ากล้ามากเอาเรื่องมาสามปีมาพูดอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าจะตีเจ้าให้ตาย เสี่ยวอยู่ข้าว่าเจ้าควรพอพิธีจะเริ่มแล้ว เสี่ยวเยี่ยนฝากไว้ก่อนเถอะ ช่างเป็นผู้หญิงที่เจ้าอารมณ์จริงๆนะ ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ท่านเห็นอะไรนะคะ สุนเอ๋อเจ้ากำลังเข้าใจพี่ผิดอยู่นะ มันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ผู้ทดสอบคนต่อไปสุนเอ๋อ ถึงตาข้าแล้วท่านพี่ ท่านอย่าแปลกใจล่ะ สุนเอ๋อก้าวหน้าอีกแล้วสินะ สุดยอดสมแล้วที่เป็นสุนเอ๋อ จิตวิญญาณหนึ่งดาว สุนเอ๋อมีจิตวิญญาณในการต่อสู้แล้วหรือเนี่ย ตระกูลเสี่ยวช่างเป็นแหล่งรวมจอมยุทธที่มีความสามารถกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เป็นไงคะท่านพี่ เจ้าอย่าได้ใจนัก เดี๋ยวพี่จะทำให้เจ้าประหลาดใจยิ่งกว่า เชอะ ผู้ทดสอบคนสุดท้ายเสี่ยวเยี่ยน ในที่สุดก็ถึงตาข้า โชคดีนะคะ ถึงรอบขยะเสี่ยวเยี่ยนแล้วหรือเนี่ย จักระระดับสามงั้นเหรอ เสี่ยวเยี่ยน ในที่สุดก็ถึงไคลแม็กซ์ของงานนี้สักที ใช่ไหมท่านประมุข เดี๋ยวข้าจะหาอาชีพดีๆให้กับเสี่ยวเยี่ยนเอง ฮ่าฮ่าฮ่า จนวินาทีสุดท้ายผลลัพธ์มันยังไม่ถูกตัดสินออกมาเลยนะท่าน มันกระโดดขึ้นไปได้ด้วยตัวเอง นี่ข้ากำลังตาฝาดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละข้าจะใส่ทุกอย่างที่มี ฮะ ขั้นที่แปด เสี่ยวเยี่ยน เพิ่มห้าระดับในครึ่งปี พี่เสี่ยวเยี่ยน หืม นายน่าเสียความสามารถในการฝึกน่าตกใจมาก ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นางหยาเฟย ท่านก็ยกยอข้าไป มันเป็นไปได้ยังไง ชิ มันต้องโกงแน่ๆ พลังของเขากลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกท่านจะไม่ค่อยพอใจนะ การทดสอบครั้งนี้ถูกพวกท่านควบคุมโดยทั้งสอง การทดสอบจบลง เริ่มการประลอง ผู้ที่ไม่ผ่านพวกเจ้าจะมีสิทธิ์ในการท้าทายคนที่ผ่าน มีโอกาสเพียงครั้งเดียว เจ้าไปสอนบทเรียนแก่มันแทนข้าหน่อย เข้าใจแล้วครับ ใครที่ต้องการประลอง เจ้าสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้อย่างใจชอบ ไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไง แต่มันจะต้องถูกเปิดเผย ท่านเสี่ยวเยี่ยนไม่ทราบว่าท่านจะตกลงรับคำท้าของข้าหรือไม่ นั่นมันผู้ติดตามเสี่ยวหนิงนี่ ตกลงข้ารับคำท้า ข้าพนันเลยว่าการทดสอบเมื่อกี้มันต้องผิดพลาดแน่ๆ เสี่ยวกี้มีพลังระดับจักระขั้นที่หก ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าเสี่ยวเยี่ยนอยู่ระดับแปดจริงหรือเปล่า หากเสี่ยวเยี่ยนแพ้แล้วก็แสดงว่าเขาโกง อ่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอแนะนำให้พวกท่านดูไว้ดีๆว่าเสี่ยวเยี่ยนโกงหรือเปล่า เริ่มการประลอง แกเสร็จฉันแน่ ฝ่ามือมังกร เจ้าจะหนีไปไหน พลังระดับต่ำฝ่ามือทลายภูผา การต่อสู้ยุติผู้ชนะเสี่ยวเยี่ยน มันโจมตีในครั้งเดียว